สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาขยายบ่อแหนแดงอีกบ่อหนึ่งนะครับโดยใช้วัสดุที่น่าจะหาง่ายและก็ไม่เป็นภาระกับเพื่อนมากนักนะครับวันนี้ครูจะใช้วัสดุอะไรบ้างตามมาดูทางนี้เลยครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้แปรรูปอย่างนี้ก็ได้นะครับจะเป็นไม้กระถินไม้ยูคาหรือไม้อะไรก็ได้ที่ท่านสามารถตัดหาเอาได้นะครับก็เอามาใช้ได้แต่บังเอิญครูมีไม้พวกนี้เป็นไม้เก่านะครับ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับแต่เอาวิธีการแล้วกันนะครับวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดพื้นที่กันก่อน พื้นที่ที่ครูกำหนดไว้ในการทำบ่อแหนแดงบ่อที่2นะครับก็จะอยู่ใกล้กับบ่อเดิมซึ่งเว้นช่องทางเดินไว้ประมาณ50 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตีเส้นเป็นการกำหนดขอบกำหนดแนวไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีความยาวมากกว่าบ่อเดิมสัก1เท่าตัวเพื่อรองรับการขยายตัวของแหนแดงนะครับ หลังจากที่เรากำหนดจุดต่างๆได้ตามความต้องการแล้วเนี่ยขึงเชือกไว้ให้ตึงเพื่อที่จะได้เป็นขอบเป็นแนวของขอบบ่อนะครับมันจะสูงมากสูงน้อยก็นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ปริมาณของน้ำเนี่ยสูงไม่เกิน15 เซนติเมตรนะครับหรือไม่น้อยกว่าครึ่งฝ่ามือนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ตอกหลักไปเลยครับ โอ้ จากกรอบเชือกก็กลายเป็นกรอบไม้นะครับ งานหนักพอสมควรเพราะว่าเนื่องจาก ตอกไม่ค่อยจะลงดินแข็งมากแต่ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูสภาพกันครับ หลังจากที่ตีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พยายามจะปรับพื้นที่ให้มีความเสมอกันมากที่สุดนะครับแล้วก็จะเคลียร์เรื่อง หินด้วยว่าไม่ให้มีหินแหลมๆอยู่ ที่พื้นบ่อนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหตุให้ผ้าใบทะลุได้นะครับ คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเอา ผ้าใบมาปูเลยนะครับ ผ้าใบ ขนาด 3x4 เมตร นะเป็นผ้าใบสีฟ้านะครับก็เป็นผ้าใบปูบ่อเหมือนกัน ทำไมดูสั้นๆ อ๋อ ทางนี้เหรอ ว่าทำไมดูสั้นๆผิดทางนี่เอง <laughs> โอ้เสร็จ <laughs> กว่าจะเสร็จเล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับเดี๋ยว อันดับต่อไปก็คือเอา ขี้วัวลงนะครับเพื่อเตรียมบ่อเลยนะวันนี้เรารวบรัดเพราะว่า สาธิตที่ดูไปทีนึงแล้วเมื่อบ่อนู้นนะครับครั้งนี้เดี๋ยวเอาขี้วัวลงเลยละครับลงแค่ไหน ถ้าจำกันได้นะครับเดี๋ยวครูจะลงให้ดูก็ได้นะ ตอนนี้ก็พามาดูอ่างโดยทั่วๆไปก่อนนะครับความยาวจะอยู่ที่ประมาณ3.40 เมตรนะ ความกว้างก็เท่าวงนู้นประมาณ 1.90 เมตรเกือบถึงเกือบ2 เมตรนะบ่อนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับวันนี้เราก็จะบ่มน้ำไว้ก่อนเลยนะครับเตรียมเป็นอาหารสำหรับแหนแดงเราจะต้องเติมดินลงไปตามที่นักวิชาการแนะนำเอาไว้แต่ว่าครูไม่มีดินจำเป็นไหมก็ในระดับนักวิชาการนะครับเขาก็ทดลองมาแบบนั้นแต่เราก็เคยเห็นผู้ที่ลองนำมาประยุกต์นะครับไม่มีดินก็สามารถที่จะใช้ขี้วัวแทนดินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าครูจะเอาขี้วัวลงแบบไหนนะครับ บ่อใหญ่ๆอย่างนี้ก็น่าจะสัก กระสอบนึงนะ ประมาณนะเอาประมาณก่อนอันนี้ไม่ถึงกระสอบนี่คือส่วนที่เหลือ เดี๋ยวไปเอามาใหม่ ยกไม่ไหวแล้ว กระสอบเดียว ถ้าทางจะไม่พอละ <laughs> ก็ โรยไปทั่วๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนแต่คิดว่าน่าจะยังไม่พอ ขยักไว้หน่อย เผื่อจะมากเกิน แล้วก็หาไม้มาเกลี่ยให้มูลวัวเนี่ยมันไปทั่วๆไม่ต้องหนามากนักมูลวัวนี่สามารถใช้แทนดินได้เลยนะครับเซลลูโลสของหญ้าที่วัวกินเข้าไปเนี่ยสามารถแทนดินได้เลย ก็สำเร็จไปตามเป้าหมายนะครับการทำบ่อเพาะเลี้ยงแหนแดงสำหรับวันนี้ครูจะยังไม่เติมน้ำนะครับก็คิดว่าวันนี้ฝนน่าจะตกก็ให้ฝนลงมา ช่วยก่อนระดับหนึ่งนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะถ้าเติมน้ำเนี่ยใช้เวลาอีกนานเลยเนาะ ปรากฏว่าเมื่อคืนรอฝนฝนไม่ตกก็ต้องใช้น้ำที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับก็จะได้น้ำ ความสูงประมาณ15 เซน15 เซนครูวัดประมาณแบบนี้นะครับจากนิ้วโป้งถึงนิ้วชี้15 เซนนะครับและถ้าไม่เกิน10 เซนก็อยู่ประมาณนี้นะ ทีนี้ ดูทรงแล้วมันจะรับน้ำหนักได้นะครับเพราะว่าความตึงตรงนี้ตึงเป๊ะเลยเพราะว่าน้ำหนักของน้ำเนี่ย ดันออกมาด้านข้างแต่สามารถรับน้ำหนักได้ไหมรับน้ำหนักได้นะครับ มันเป็นเพียงกรอบไม้ธรรมดาอย่างที่ครูทำให้ดูไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนบรรดาเศษหญ้าเศษฟางเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตักออกเพื่อรักษาหน้าน้ำให้มันสะอาดอยู่เสมอเพราะว่าการเลี้ยงแหนแดงเนี่ยต้องการความสะอาดครับ แหนแดงเราจะได้ดูสวยงามนะครับก็เนื่องจากบ่อปลูกแหนแดงของครูนะครับมันอยู่ใต้ร่มไม้มันก็จะมีใบไม้ หล่นร่วงหล่นธรรมดานะครับเป็นธรรมดาอันนี้ตักออกให้หมดเลย นี่ครับมันจะเป็นเศษหญ้าเศษฟางที่ลอยหน้าอยู่ที่มากับมูลวัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมเสียไม่ได้เลยนะครับนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเอามาช่วยในการปรับสภาพน้ำอ่างขนาดนี้ก็ใช้ประมาณสัก ลิตรหนึ่งก็น่าจะเพียงพอนะครับ แล้วก็ให้ได้มูลวัวได้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ขอขอบคุณที่ รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง krusawat พาทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ